ดวงจำปา ปรีชาดวงดอก
เนี่ยมันมีสมุนไพรอะไรไม่รู้เนื้อเหลืองเลยอ่ะเนื้อออกเหลืองๆเลย
ปลาดุกย่างให้พี่โดกิน
เออ เกียวโดบอกปลา เคยกินแต่แตงโมแตงโมหน้าปลาแห้ง
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
อาหารมื้อค่ำของเราครับเพื่อนๆ วันนี้ครูตั๊ก บอกว่าดีใจเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง จะมาที่นี่ นี่ครับป้ายเขาบ้านส้มตำครับ ไม่รู้ติดใจอะไรปะ ในเมื่อเจ้ามือบอกว่าจะมาที่นี่ก็ต้องพามา นั่งข้างนอกมั้งไหม
ไม่เอาไม่ต้องมา ยุง
นู่นคนเยอะเลยข้างใน ตักดูเมนูสิอยากกินอยากกินพวก พวกสลัดมีสลัดอะไรไหม ครูตักบอกส้มตำก็สลัด น้องเอาอันนี้ด้วยนี่ อ่า ดับร้อนเต็มคำ แตงโมเขาเรียกว่าอะไรแตงโมเลยนะ
ไป
แตงโมกะปิหวานหน้ากุ้ง เดี๋ยวลองชิมดู
ลองชิมดู
ดูเมนูหน่อย
คนนี้ไงที่คนนี้ได้เนี่ยปลาดุกย่างน้ำพริก น้ำพริกมะเขือ
มะเขือ
คุณมาลองนี่ไหมตำมะยงชิด
แม้ว่า แม่
อืมเขามีเมนูใหม่ อันนี้เป็นเป็นเมนูใหม่นะฮะ
ไปเชียงใหม่ลองกินปะ
อ่า
แม่ แม่นอน
มีไอศครีมมะยงชิดด้วยนะ
แมน
บ้านส้มตำฮะ เพื่อนดู
อืม ครับ
วันนี้คุณตั๊กบอกจะกินอะไรเบาๆเบาๆ ปลาลวกไหมคุณ ปลานึ่ง นึ่งแจ่ว
แม้ว่า แม้ว่าผม
พี่โดก่อนพี่โดกินอะไร เผื่อเพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆจะแคปหน้าจอนะฮะ มียำปลาร้าหมูยอด้วย
นะ โอ้ยไปกัน น้ำลำไย
สั่งแล้วเนี่ยแม่สั่งแล้ว ข้าวอะไรดี
ปลาร้าต้มกะทิเนื้อเปื่อย เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเครื่องดื่ม อืมยำหมูยอยางให้พี่โอโดโอเค
อ่าไม่ใส่
อืม โดครับ
เอาเอาข้าวเหนียวดีกว่า เดียวพอ
ไหน เป็นยังไงบอกมาซิวันนี้ มีข่าวดีอะไร ถึงได้มาพามาที่นี่
อ๋อ คุณแม่ได้ครูอะไร คุณแม่ได้รับรางวัลอะไร ได้รับรางวัลครูอะไรครูดีเลย ครูดีเด่นเด้อ
ผู้ดีเด่น และเข้ารับรางวัลกับ
กับไอ้พระเทพค่ะวันที่ยี่สิบแปดมีนานี้งาน Keep Up แห่งโรงเรียน
อืม อืม ก็เรียกว่าอะไรนะเป็นสุดสุดยอดของชีวิตครู
ก็ดีใจ ที่ที่ค่ะที่สุดของชีวิตอาชีพครูแล้วค่ะ
อืม
ได้แค่นี้ก็ สุดยอดแล้วค่ะ
เขาบอกว่าเป็นครูอะไรครูดีเด่น
อ่าครูดีเด่นครู อุทิศตนให้กับนักเรียนแล้วก็ครูที่ ทุกอย่างรวมกันนะคะ
ก็เลยพามาเลี้ยง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราทานอะไรกันบ้าง ก็นับว่าเป็นร้านที่ครูตั๊กชอบนะ เป็นร้านที่ครูตั๊กชอบ
อาหารอร่อย
มาแบบข้างนอกเหมือนกับสงบสงบแต่ลูกค้าเยอะลูกค้าแน่น อาหารอร่อยถูกปากทุกเมนู จัดผักน่ากินมีผักอะไรบ้างอะครูตั๊ก
ก็มี ใบ อะไรล่ะโหระพาผักบุ้งนา แล้วก็ผักแพรว
อืม
ถ้า green oak red oak อะไรประมาณนี้ <laughs> สลัดอะไรเงี้ยแล้วก็
กระติบข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียว เป็นอะไรเป็นจักสานเหรอ
เขาเขาทำน่ารักดี
มาแล้วของโปรดพี่โอโด น้ำลำไยสด น้ำลำไยสดฮะ มาที่นี่ต้องสั่งใช่ไหม
เราใช้ช้อนไง
ลำไยสด
ใช้ช้อน
ใช้ช้อนตัก
ใช้ช้อนตักเอาไม่ตัก
ผลไม้ที่โอโดกินได้คือ คือลำไยแต่ลำไยลำไยสด
เราตัก ไม่เอาของเราด้วย
แกะจากเปลือกนะพี่โอโดไม่กินฮะ
เราเอาช้อนเราตักเนี่ยเอาที่อันนี้ อ่ะ
กินให้ เอฟ ซี ดูสิ อืม กินผลไม้
ยอด ผลไม้อยู่ ใจ ลำไยสด
แต่ลำไยแกะจากเปลือกกระโดโดไม่กิน มาแล้วนี่ยำหมูยอ ยำหมูยอ อันนี้ พี่โอโดจะทานได้ เป็นพวกยำเนี่ยพี่โอโดทานได้และอันนี้คือ ยำผักบุ้งทอดกรอบอันนี้พี่โอโดก็ทานได้ มากับน้ำจิ้มโอ้ยังอุ่นๆอยู่เลย น้ำไม่เรียกน้ำจิ้มสิเขาเรียกว่าน้ำอะไรน้ำยำน้ำยำมีกุ้ง อืมแล้วนี่อันนี้โอ้ แต่ว่าจานเขาอบมาร้อนๆนะเนี่ย อบจานมัน นี่และอันนี้ที่ผม อยากชิม
เราจะสั่งเหรอ
สั่งมา ไม่ไม่เหมือนกับที่กินอันนู้นนะเขาเป็นแบบกะปิคุณ เขาบอกว่าเป็นกะปิ เป็นอะไรนะปลาปลาแห้งแล้วก็เป็นกะปิด้วย ปลาแห้งกะปิ อืม เคยกินแต่แตงโมแตงโมหน้าปลาแห้งนี่เขาปลาแห้งแล้วกะปิด้วย อืม
เราไม่ใช้ทำจาน
เขาเรียก เขาเรียกว่าแตงโมกะปิหวานหน้ากุ้ง อืมแตงโมกะปิหวานหน้ากุ้ง
สิงโตบ้านต้องมี
คุณตั๊ก
ต้องมี
โดครับมองกล้องหน่อย โด ชิมสิ ชิมเป็นออเดิร์ฟสิ
กัญชามาแล้ว
มีช้อนมาให้สามอย่างนะ ช้อนช้อนตักน้ำซุป อืม เป็นร้านอาหารอีสานที่มีสไตล์
แปลว่า
บ้านส้มตำ ชิมนะอาคุณตั๊กให้เกียรติเปิดลองชิม แตงโมกะปิหวานหน้ากุ้ง อ่ะช่วยช่วยจิ้มเลย จิ้มเลย นี่แตงโมกะปิหวานหน้ากุ้ง เมื่อเมื่อวันซืนที่เรากินกับเฮียวันชัยนะเป็นกับแตงโมหน้าปลาแห้ง กะปิหวานหน้ากุ้ง เป็นของหวานหรือของคาวเนี่ย ผมนึกรสชาติไม่ออกนะเนี่ย
ของหวานผสมของคาว
<laughs> นึกรสชาติไม่ออก
หวานหวานเย็นเย็น
น้ำหวานเย็นๆเลยให้กินก่อนไง
อยากกินกะปิ
กินกะปิอะ <laughs> ถ้าเอามะม่วงมาจิ้มมา ถ้าเอามะม่วงมาจิ้มจะเป็นไง
อร่อยนะ
ได้ไหม อืม แตงโมกะปิหวานหน้ากุ้ง ค่อยๆหยิบขึ้นมา มันจะได้
เรากินยำหมูยอลูก
มันสวยอยู่ ก็กินหมูยอเลย
ฮะ น้องสั่งกินยำหมูยอลูก
ใส่ทั้งคำนี้ได้ไหม ผมมาแล้ว ยำเนื้อ มะเขือ
มะเขือเปราะ
อืมยำเนื้อมะเขือ อยากกินสลัดหลายวันแล้วแต่ว่า เขาไม่มีเมนูสลัดนะอันเนี้ยแทนสลัดได้ นี่พี่โดอ่ะพี่โดรอคอยอันนี้ป่ะ ไส้กรอกอีสานพี่โด กินนี้
เราอยู่คนเดียวนะค่อยๆกินนะไม่ไปแย่งนะ ค่อยๆกินลูก ช้าๆลูก
ใครที่เคยกิน แตงโมหน้าปลาแห้งอ่ะ บอกเลยว่า ไม่เหมือนกันนะฮะเพื่อนๆต้องมาลอง ไม่เหมือน เพื่อนๆอาจจะเดาว่าเหมือนเหมือนน้ำปลาหวานหรือเปล่า ก็ไม่ใช่น้ำปลาหวานนะขอขอขอชิมอัน ก็มีเครื่องเคียงด้วย อยากกินเครื่องเคียง อืม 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 เอาผักมาด้วย ผมจะหาพริก อืม พริกขี้หนูอ่ะ มีไหม อืม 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 มีกระเทียมมีขิง มีกระเทียมมีขิง ดูดิ
ขอบคุณผักกรอบ
ผักบุ้งกรอบ น้ำยำให้กุ้งมาหลายตัวเลยเนาะ ชิมยำเนื้อ
เครื่องในหมูสับ
มะเขือลูกเล็กๆด้วย
นี่ไงผักบุ้งเนี่ยอร่อย
อืม ยำเนื้อมะเขือเปราะ ผมชอบที่เขาใส่หอมใหญ่มาด้วยนะ อืม เนื้อนุ่มเหรอ ขอชิม ผักบุ้ง ยำผักบุ้งทอดกรอบ เขามีทั้ง ตรงที่เป็นลำต้นแล้วก็ตรงที่เป็น อืม มีกุ้งมาด้วย อืมน้ำซอสเป็นหมูสับ น้ำยำน้ำยำเป็นหมูสับ อืม กรอบๆเลย อืม อืม แต่ว่าทำเปรี้ยวนำนะ เปรี้ยวนำจี๊ดจ๊าดเลย เดี๋ยวกินผักแพรว ผักแพรวนี่ลดน้ำตาลนะคุณ อร่อย อืม อืม นะอืมนะอืม อืม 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 ต่อไป
อยากกินปลาดุกว่ะที่นั่นน่ะ
สั่งสิ
น้องน้อง ปลาดุกอะไรนะน้ำพริกอะไรนะ ปลาดุก
ยำหน่อย ปลาดุกเลยนะที่ลุงสั่ง
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่าง แล้วก็มีน้ำพริกมีผักอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ อืม
ขอขอข้าวเหนียวสักปั้นก้อนหนึ่ง ช่วยคุณตักกินข้าวเหนียว
อืม บาบอแชทเอาแหวน บา บา บออืม อืม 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 อืม
ยำเนื้อ
นี่อีก อืม เอาดี หมูยอ อืม อืมอืม อืม ปัง อืม เออ อืมผมปอผมปอ อืม
โดไม่กินโดไม่กินเครื่อง
อืม อืม อืมอืมโห
ไหน เครื่องเครื่องของยำหมูยอนี่เขา สีสันดูน่ากินนะเขาทำสีสันน่ากิน
อืม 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 อืม
ผมบ่นอยากบ่นอยากกินสลัดกัน ร้านนี้เขาไม่มีสลัดแบบแบบฝรั่งนะมีสลัดไทยก็ ทานอย่างนี้ก็ได้
ก็ทานใช่ไหม
อืม เอามา mix รวมกัน เนี่ยแทนแทนน้ำยำแทนน้ำสลัด แล้วก็มีเครื่องกรอบนะถ้ามีเครื่องกรอบลงไปหน่อย เครื่องกรอบ เอาถั่ว ถั่วลิสง
อร่อยนะ อืมชอบกรอบนะ
อืมอืม และนี่ครับเป็นเมนูที่เพิ่งมา คุณสั่งอะไรมานะปลาดุกอะไรเนี่ยปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างน้ำแล้วก็น้ำจิ้ม
ไก่
อ่าน้ำจิ้มมะเขือ
อืม
จะกินกับข้าวเหนียว
รู้สึกว่าเขาย่างมาแบบทำไมมันหอมกว่าปลาดุกย่างในตลาดเนาะ อ่ะครูตั๊ก
จะใช้มือขออนุญาตใช้มือ
อ่าครูตั๊กจะกินกับข้าวเหนียวเดี๋ยวแกะให้พี่โดโด้ด้วยนะเห็นเขาทวงอยู่
ไม่ใช่จะลองชิม
นะน้ำพริกอะไร
ไม่ออก
มันเป็นอะไร น้ำพริกสไตล์
มันแบบเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆเค็ม
อืม แต่นี่หอมอ่ะเขาย่างปลาดุกมาหอมหอม ไม่รู้เขาย่างยังไงนะคนจะทาสมุนไพรอะไรด้วยนะ
ๆแล้วเนี่ยผักอันนี้อร่อยมาก
อืม
ผักกาดเขียวปี ขม
เนี่ยมันมีสมุนไพรอะไรไม่รู้เนื้อเหลืองเลยอ่ะเนื้อออกเหลืองๆเลย
ปลาดุก ปลาดุกย่างให้พี่โดกิน
เออ เห็นพี่โดบอกปลา <laughs> ให้กินข้าวเหนียวอร่อยไหม
อร่อยไหมลูก
เอาอีกไหม
อืม
อืม
ครับ
โดเป็นลูกอะไร ลูกอีสานกินข้าวเหนียวอืมเอาอีก กำลังกิน
อืม
<laughs> เมื่อกี้เห็นทวงอยู่นี่คุณแม่ปลา
แม่ปลา แม่จิ้มให้นะ
นี่ฮะคนอีสานแท้ๆกิน <laughs> มีจิ้มด้วยนะ เออ
ไงลูกอร่อยไหม
ครับ
เอาอีกไหม
ทำไหม
ให้แม่ป้อนนะดีแล้วจะได้ไม่โดนก้าง
เดี๋ยวจะได้ไม่โดน
อืมจะได้ไม่โดนก้าง
ไม่โดนก้างโดนก้าง
เขาจะได้จำพระคุณแม่ด้วย
อืม
แม่ป้อนข้าวป้อนน้ำตั้งแต่เล็กจนใหญ่
อืม
ป้อนข้าวป้อนน้ำตั้งแต่เล็กจนใหญ่ พระคุณอะไร
คุณแม่
พระคุณแม่
คุณของแม่
อืม
วันนี้ดีใจไหมที่แม่ได้รับรางวัล
อืม
ดีใจป่ะ
เจอไหมไหมครับ
อ่าหอมแม่ยัง อือหือปลาร้าต่อปลาร้าชนแก้มกัน
ชะ
เก่งจังเลย ไปอีกไหม
ครับ
ไปอีกป่ะ
โอ้โห
ครับ
เซอร์ไพรส์ไว้วันนี้ เมื่อกี้ก็กินอะไรไปตั้งเยอะแล้วเนาะ แสดงว่าอร่อยนะเนี่ย
อร่อย
ปลาดุก อืม
โดเก่งนี่นะ แม่ป้อนข้าวอีกแล้ว
อืม กินกินได้เพราะแม่ป้อนนั่นแหละ
ป้อน แม่กลัวกั้ง
อืมดีแล้วล่ะ
คือเพื่อนเพื่อนคุณตั๊กที่คุณตั๊กป้อนโดโด้ในกลัวกั้งนะฮะ
อืมก็จะได้ซาบซึ้งพระคุณแม่ด้วยนะ
อ่าแต่น้ำจิ้มที่โดกินน้ำจิ้มด้วยนะ
น้ำจิ้มเขามีปลาร้าไหม
ไม่มี
เป็นแจ่วเนาะ
หมูแจ่วมะเขือ
เป็นแจ่วมะเขือ
แบบอีสานเขาเรียกว่าซุปมะเขือ
อืมอืมซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ
แม่ป้อนเจริญอาหารแท้
อะไรนะไหนกินยัง
แล้ว
อ่าโอเค
อิ่มแล้วอะไรตายังชำเลืองอยู่เลย
เก่งนี่นะ นะอีกนิดนึง
ปลา
อีกคำอีกคำหนึ่ง
อืม
อีกคำหนึ่ง แต่โดกินเยอะแล้วนะฮะหมูยอกินคนเดียว แล้วก็ แม่ป้อนกินเอากินเอาข้าวเหนียวอร่อยด้วยมั้ง เห็นทุกทีก็ไม่ค่อยกินข้าวเหนียว แล้วไม่ป้อนพ่อเหรอ
ไม่ป้อนป้อนทำไม
บอกว่าตั้งแต่ยกมาฉันยังไม่ได้กินเลยคุณตั๊ก
อ่าอะไร อร่อย
อืมกินให้เพื่อนๆดูสิ คนอีสานแท้ๆเนี่ย
อืม
กินมือกินช้อนก็ไม่อร่อยเนาะ
นี่จะมือ
ต้องกินมือ ข้าวเหนียวอย่างนี้แหละ
ปลามันหอม
อืม แล้วเขาทาสมุนไพรอะไรมาใช่ไหม อืม เขาย่างทาขมิ้นข้างนอกมาด้วย มันถึงออกเหลืองอะนะ
น้ำเปล่า
น้องขอขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งจ้ะ
น้ำเปล่า
ลองสิ อืม หอม อุ้ยข้าวเหนียวจะหมดเกือบหมดเลยอะข้าวเหนียวคุณตั๊กกินกับโดโด้ โดเอาอีกไหม
จริงป่ะ
พอแล้วลูก
ไหน พ่อลองให้พ่อป้อนบ้างไหม
อ่ะ อืม
เออ แม่แล้วเป็นพ่อมั่งอ่ะ พ่อป้อนมั่ง
เก่งจังเลย
วันนี้คงจะมีความสุขมากนะโดโด้ ผมจะกินตรงนี้
ปลาดุก
ผมจะกินตรงพุงมันเนี่ย ตรงท้อง ตรงท้องปลา โอ้เขายัดสมุนไพรคุณตั๊ก ท้องเขายัดสมุนไพรเนี่ย
อืมดื่มน้ำไหม
นี่คือสมุนไพร ท้องเขายัดสมุนไพรมาถึงได้หอม
คุณต้องกินผักอันนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อน นี่หอมหอมที่ว่าหอมอะไรเนี่ยหอมตรง เขายัดสมุนไพรลงไปในท้อง
อืม ดื่มน้ำเลยลูกไป ดื่มน้ำเลยครับ
นี่ฮะ กับข้าวเหนียว กินปลา หอม น่าจะมีขมิ้นมีข่า ได้กลิ่นข่า อืม อร่อยมาก คุณตั๊กลองชิมนะ
กินแล้ว
นี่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 ฮะ
พอดื่มน้ำ
แบบน้ำนอนนะ
อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้ครูตั๊กเป็นเจ้ามือ ครูตั๊กเป็นเจ้ามือ ปลาเหลือเดี๋ยวครูตั๊กเอากลับไปเป็นมื้อเช้าพรุ่งนี้ฮะ อิ่มอร่อย
อร่อยนะ
เป็นที่เรียบร้อย กี่บาทครูตั๊ก
ที่บ้าน
พัน พัน พันนิดๆค่ะ
<laughs>
ไป
อ่ะ ตรงนี้เลยไฟสว่างดี พี่โด
พี่ติ๊บ
อืมตรงนี้
มา
อ่ะพี่โดมาเนี่ย
พี่โดพี่โดมานี่
หอมดอกอะไรเนี่ย หอมดอก
ดอกจำ
หอมดอกน้ำ
จำปา
จำปาลาว
ดอกจำปาแหละ
ดอกจำปา
จำปาลาว
ลาว
สวยงามหอมแล้ว
หรือว่าถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
กระดังงาอะไร
โอ้ยเด้
ลั่นทม
ดอกลั่นทม
อืม
เออ จำปาลาว
จำปา
โต้กลับบ้านยัง
พี่โด ยิน
กลับบ้านกลับบ้านนะ
แบบ
ยืนไง
ไปนอนพรุ่งนี้
สองสาม
พรุ่งนี้อะไร พรุ่งนี้ไปอะไร
ไปไปไปทำงาน
ไปทำงานเหรอพ่อ
อืม นอนตื่นแล้ว
นอนตื่นตา
เออ ปิดเทอมตื่นสายได้
เทอม
อ่า ไปละ ฝากกด
ไปแล้ว
ไปแล้วปะไปแล้วไปแล้ว
เร็วเลย
ไปแล้ว
ไปไปเลย
ไปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาด้วยนะครับนะครับเจอกันไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อืม ล้ม เป็นลำน้ำ
บรรยากาศดีเนาะ เนี่ยแล้วหอมมากเลยเขาปลูกนี่คุณเรียงรายออกดอก คุณสวยมากเลย ออกดอกด้วย จำปาลาวฮะ โดร้องเพลงดวงจำปาดิ
จำปาเจ๊
โอ้ดวง
โอ้ดวงจำปา ปรีชาดวงดอก
คิด
คิดถึงบ้านน้อย มมองเห็นปวดใจดาวลบคืนในคืนใน มามาหน่อยไว้เดียวดาวดาวเป็นส่วนดอมาเวลาเวลาเอ็นนาเดียมดาบาเดมบออืม เป็นโอเดิมดาว อืม เป็นเงาเป็นสวนบ้านเก่าเวลาเธอดาว
โอเค
โอเค
เก่งมาก
มา
อืม โอ้ดวงจำปา ได้กลิ่นแล้ว มีความสุขฮะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.